สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เว็บไซต์ แกสบี้ ดอท คอม บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่า แกสบี้ สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เตรียมตัวดูแลเจ้าหนูแกสบี้ของเราในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนี้เลยจ้า ในช่วงที่อากาศแปรปรวนนะคะ มีความชื้นในอากาศสูงเนี่ยจะไม่แนะนำให้เด็กๆอาบน้ำเลยนะคะ เพราะว่าการที่เด็กๆไปอาบน้ำเนี่ยมันเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคหวัดมากเลยนะคะ เพราะว่าพอมีอากาศแปรปรวนใช่ไหมไปอาบน้ำน้องเปียกอีกเปียกมาเป่าอีก มันจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเขาอะเขาเรียกว่าไงเปลี่ยนเฉียบพลันมันจะทำให้น้องอะป่วยเป็นหวัดได้เป็นไข้ได้ ซึ่งในช่วงนี้เราจะงดการอาบน้ำเลยนะคะ แต่ในกรณีที่น้องสกปรกมากๆ มิมิจะทำอย่างไรทำได้ง่ายๆเลยโดยการอาบน้ำแห้งนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์คู่อินวันเลยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะบำรุงขนก็ได้ และยังเป็นสเปรย์อาบน้ำแห้งในยามฉุกเฉินได้ด้วย วันนี้เรามาทำความรู้จักกันกับสเปรย์ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เลย Happy นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขานะคะก็จะเป็นทรีทเมนต์นะคะ แต่ในความเป็นทรีทเมนต์ของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะอาบน้ำแห้งให้กับเด็กๆได้ เรียกได้ว่า two in one เพราะว่าทั้งบำรุงและทำความสะอาด และที่สำคัญมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ช่วยลดอาการคัน ช่วยลดอาการอักเสบของผิวหนัง และที่สำคัญสำคัญสำคัญเลยคือบำรุงขนให้เงางามนุ่มสวยสวยเก๋มาพร้อมกลิ่นที่หอม หอมสดชื่น หอมแบบอืมระงับกลิ่นกายเด็กๆได้ดีมาก และเช็ดถูขัดถูเด็กๆแบบ คราบเหลืองๆนี่คือออกได้ดีมากสำหรับมิมีนะคะที่เลี้ยงสายพันธุ์ขนยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนยาวตรงหรือขนยาวหยิกนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้เสริมนะคะ เป็นทรีทเมนต์บำรุงขนสำหรับแกสบี้โดยเฉพาะเลยนะคะ และที่สำคัญเลยดอกคาโมไมล์ที่สกัดอยู่ในขวดนี้นะคะ ช่วยบำรุงขนและบำรุงผิวหนัง เพราะว่าสายพันธุ์ขนยาวนะคะ กรณีที่ขนเขาเนี่ยขาดการบำรุงขนเขาจะบาง ขาดร่วงง่าย และไม่นิ่มไม่สลวยสวยเก๋นะคะ โดยเฉพาะสายพันธุ์ขนหยิก ซึ่งมีความยุ่งเหยิงในในเนื้อขนมาก เขาเรียกว่ามี texture ในขนซับซ้อนงงงวยฉะนั้นเราต้องฉีดเพื่อปรุง เมื่อเราใช้ขยำขยำนวดนวดนวดเนี่ยไอ้พวกสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือว่าคราบฉี่เนี่ยก็จะออกไป แล้วสารสกัดวิตามินก็จะแทรกซึมเข้าไปบำรุงถึงชั้นผิวหนัง ซึ่งมันดีมากยังไง กรณีที่เด็กๆของมิมีทั้งหลายนะคะ เป็นผิวแพ้ง่าย หรือผิวที่มีการอักเสบง่าย หรือเคยเป็นเชื้อรามาก่อนนะคะ การใช้ตัวนี้มันจะทำให้ผิวหนังลดการอักเสบและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และไม่เป็นเชื้อราง่ายๆ เพราะว่าดอกคาโมไมล์แล้วอ่ะมันมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของ การอักเสบลดการอักเสบเชื้อราอะไรพวกนี้เยอะแยะมาก เดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาให้อ่านมาให้ดูตามนี้เลย ฉะนั้นแล้วในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนะคะ แนะนำว่าอย่าอาบน้ำอย่าอาบน้ำเด็ดขาดเลยมันเสี่ยงมาก ถ้าใครอยากลองก็ให้เตรียมค่ารักษาพยาบาลไว้ด้วยเลย เป็นห่วงจริงๆ เพราะว่า เป็นที่รู้กันเลยฤดูฝนเนี่ยจะไม่อาบน้ำกันเลย เพราะว่ากลัวมากนะคะ ส่วนใครที่ เลี้ยงน้องแล้วก็มีความชื้นในอากาศสูง ในกรณีที่ไม่ได้เลี้ยงในห้องแอร์นะคะ ให้หาไฟเขาเรียกว่าไฟไฟอะไรปะ ไฟกกสัตว์นะคะ หาซื้อได้ในแอปส้มมันเป็นไฟกกสัตว์ก็ใช้ประมาณ เจ็ดสิบห้า วัตต์เนาะเพราะว่าคุณหมอเคยแนะนำแล้วก็เอาไฟอ่ะให้ห่างจากตัวน้องหนึ่งฟุตขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าไปจ่อน้องน้องจะร้อน น้องจะร้อนแล้วน้องจะไม่สบายตัว เอาออกห่างๆหน่อยการที่มีไฟมีความร้อนอยู่อ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรกำจัดความชื้นในพื้นที่แถวนั้นนะคะ มันก็จะช่วยให้น้องอ่ะไม่ป่วยง่าย แล้วก็ช่วงฤดูฝนหากพื้นที่ไหนนะคะ มีพายุมีอะไรอ่ะก็อาจจะเปิดกลางคืนให้น้องนะคะ แล้วก็ ช่วงเช้าเล็กๆน้อยๆได้แต่กลางคืนช่วงที่แบบว่ามีพายุหรือว่าตกตกหนัก มันจะเป็นช่วงที่แบบมีความชื้นเยอะมาก แล้วก็วิตามินซีเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในช่วงฤดูฝน ถ้าเราอยากให้เขาผ่านพ้นฤดูฝนไปได้ อย่างแข็งแรงอุดมสมบูรณ์เนี่ยเราจะต้องเตรียมพร้อมทั้งในเรื่องของอาหาร พื้นที่นะคะ แล้วก็การอาบน้ำเนี่ยคืองดเลยกรณีที่เขาสกปรกก็แนะนำใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ สเปรย์อาบน้ำแห้งนะคะ แถมเป็นสเปรย์อาบน้ำแห้งที่เป็นทรีทเมนต์ด้วยเขาเรียกว่า two in one ขวดเดียวจบ นะคะ ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งยามฉุกเฉินเวลาที่พาน้องไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะพกไปฉีดได้ยามฉุกเฉินก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมารีวิวเด็กๆที่ใช้ทรีทเมนต์แฮปปี้ให้ดูนะจ๊ะ
เข้ามาดูเด็กๆได้ที่ร้านค้าของเรา แกสบี้ ดอท คอม แกสบี้ ดอท คอม ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทจ้า